กราบสวัสดีครับน้องๆพี่ๆนะครับผมมาอยู่กับผม DDGODTv นะครับ กับเกม Arena นะครับเป็นเกมมือถือซึ่งเพิ่งมานะครับซึ่งมานานแล้วแหละแล้วผมก็โหลดมาเล่นซึ่งมันหน้าตามันก็ดูจะเล่นโอเคนะแล้วผมก็เพิ่งเล่นมาก็รู้สึกว่ามันเข้าท่า มันสนุกนะ โอเค เป็นเกมแนวน้องๆเคยเล่นหรือพี่ๆเคยเล่นเกม Street Fighter ไหมครับซึ่งอารมณ์ประมาณนั้นเลย ซึ่ง จะไม่ตีต่อยซึ่งจะเป็นอาวุธมาฟันกันนะครับ ผมก็เล่นมาสักพักนึงละเป็นเลเวล3ละ โอเค เกมนี้ก็จะมาแนะนำ ให้เล่นข้ามเวลาได้นะครับผม แล้วก็มีฮีโร่แต่ละฮีโร่ให้เราเลือก หลากหลายนะครับ ซึ่งเราต้องเก็บการ์ดซึ่งมาเปิดนะครับผมก็เปิดได้แค่ 5 ตัวละครนะครับแต่ที่ส่วนใหญ่ที่เขาให้ฟรีมาก็จะมี3ตัวละครนี้โอเคเราก็ ทำการเล่นไปเรียบร้อยก็อัปเกรดมาก็อัปเกรดตัวละครก็สามารถมี skill มีนู่นมีนั่นซึ่งอัปเกรดตัวละครให้เราแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับ ซึ่งผมก็อัพมาแต่ละตัวก็โชว์ขึ้น4 3 3อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีให้เติมมี skin มี อันนู้นนี้อันนี้เป็นการรับรายวันนะครับมีของรางวัลมากมายเลยให้น้องๆพี่ๆได้รับกันนะครับผม ซึ่ง เกมนี้อยู่ที่ฝีมือในการเล่นล้วนๆนะครับ โอเคเรา ไปฆ่าคนกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะ ต่อสู้ไปเลย ไหนนะครับ รอคน แป๊บหนึ่ง 8 9 10 11 วิผ่านไปหายคนเจอเร็วมาก มา เราจะมาฟันน้องๆหนูๆกันนะ มาแล้ว ซึ่งตัวที่ผมถนัดนั้น ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากซามูไรนะครับผม มาครับโอ้ดูถ้วยของเขาครับถ้วยเขาเลเวล762ซึ่งถ้วยผม690ก็ โอเคครับรู้สึกว่าเขาจะเล่นโอเคได้อยู่นะ เราก็ต้องไปดูข้างในกันนะครับว่าเขาจะเลือกตัวอะไรกันมาเล่นกับผม เร็วๆดู ดูเหมือนเขาจะเลือกตัว นี้มาเล่นนะครับ <laughs> โอเคเกมนี้สามารถโหลดกันได้ที่ Android และ iOS นะครับผมเกมนี้ต้องใจเย็นในการเล่นนะครับ ซึ่งกดมั่วไม่ได้ครับเราต้องยืนดูเชิงก่อนครับ โอเครู้สึกว่าเขาจะดูเชิงเราเยอะอยู่นะ อาจจะ อ้าว รู้สึกว่าหยุดชั่วคราวเกม หยุดชั่วคราว รู้สึกว่าเน็ตเขาจะไม่ดีนะครับ โอเคเราก็ทำการรอ รอไป รออีกรอแล้วรออีก รู้สึกว่าคนนั้นจะหลุดไปแล้วครับไม่เป็นไรเรามาต่อกับคนใหม่ดีกว่าโอเค หลุดนะครับหลุดมีคนหลุดไปฮ่าฮ่า รู้สึกว่าจะมีคนหลุดนะครับโอ้ ซึ่งก็เราก็ได้ถ้วยมาฟรีๆนะครับ เข้าใจนะครับ โอเค ภารกิจก็เสร็จไปหนึ่งทีโดยการเราได้ชัยชนะแบบฟรีๆไม่แฟร์ครับเราต้องกดใหม่อีกทีนะครับเมื่อการเล่นเราจะมาฟันคนให้ได้ครับ แหม มามามา มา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  โอเคหา ซึ่ง ถ้าเกิดรอนานเราสามารถคู่ต่อสู้เป็น AI ก็ได้นะซึ่งผมก็ไม่ได้เคยเล่นกับ AI มาเยอะนะ แต่เราจะมาสู้กับคนกันดีกว่า ความมันนั่นเอง เกม ตัวเดิมครับซึ่งผมจะเล่นเป็นซามูไรอย่างเดียวนะครับผม เราต้องเก็บเขาให้ได้สัก2ตัวด้วยตัวหนึ่งก่อนนะครับซึ่งเกมเราจะสามารถนำเขาได้ครับ มาดูเชิงก่อนดีกว่า การยืนนิ่ง คือการบล็อกนะครับถ้าเรายืนนิ่งเขาจะ โอเคแต่ถ้าโดนจับก็ โอเคเขาจะทำการ แล้วก็ ฟันไป โอเคดูเหมือนว่าเขาจะเป็นสายตั้งรับซะส่วนใหญ่นะ โอเค โอเค เราต้องทำใจเย็นนะครับซึ่งซามูไรการเล่น ตัวนี้ เรียบร้อยไปหนึ่งศพครับ <laughs> อย่ามาเล่นกับผมนะครับคนนี้ถ้าคุณไม่เอาซามูไรมาเล่นกับผมคุณก็ไม่ชนะรู้สึกว่าเขาจะเอาตัวที่ เล่นระยะไกลมาเล่นกับผมนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าทำเขาให้เร็วที่สุดครับตัวนี้ มา เลือดเราเหลือครึ่งหนึ่งครับเพิ่มเลือดมาอีกนิดนึงซึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ เราต้อง โอเครู้สึกว่าเขาจะเป็นสาย โอเครู้สึกว่าเขาจะ อันตีใส่เรา โอเค โดด ถีบไม่ติดครับไม่เป็นไรครับจังหวะนี้แก้มือ เลือดเหลือนิดนึง เราต้องลดเลือดเขาให้เยอะที่สุด สวย รู้สึก ผมจะอัดมุมเข้าไปนะครับรู้สึกเขาจะหัวร้อนทันทีดูจาก ระยะนั้นนะครับ ซึ่งเราได้เปรียบแล้วครับเราถือชัยไปแล้ว ทั้งหมด2ตัวครับซึ่งเราสามารถเข้าทำได้ โอเคเราลดเลือดเขาได้ จังหวะนี้ รู้สึกว่า โอเค เราได้ชัยชนะแบบชัวร์ๆแล้วครับเลือดเขาจะเพิ่มมาตีดนึงครับ เราเหลืออีก2ตัวนะครับ ซึ่ง ผมจะเล่นเป็นตัว นี้แทนแล้วกันนะครับ มาครับผม มาเจอกันหน่อยสิครับ ซึ่งเกมนี้ก็ มีโดดเด่นกันที่ฮีโร่แต่ละตัวนะครับ มี skill แต่ละท่าที่ไม่เหมือนกันซึ่งเราเลือกที่จะ combo ยังไงก็ได้อยู่นะครับ เช่น เขาใช้ ulti 2ครั้งครับ โอ้ ไม่รอดครับท่านี้ครับท่านี้ของตัวนี้คือทำการ ดูเหมือนเขาจะ เก็บผมไปได้อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายมาวัดกันดีกว่านะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับซึ่ง ผมต้องเป็นคนอยู่นะครับ มา โอเค โอเค โดนอันตีของเขาไปครับท่านี้ อ้าวจบแล้วนะครับคือ ยังไงผมก็ต้องชนะเพราะเลือดเขาน้อยนะครับซึ่ง เกมเรานำอยู่แล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดมาโหลดกันเล่นกันนะครับซึ่งแอดผมมาเล่นได้นะครับซึ่งชื่อผมก็มีชื่อ ว่าฮอตดีนะครับซึ่ง ร้อนดีนะครับผมตรงตัวเลยคือหัวร้อนนั่นเองนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ถ้าชอบเดี๋ยวผมมาเล่นใหม่เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ